ที่แล้วอ่ะเป็นมีแต่แบงค์500รอบนี้เราก็ต้องแบบแสดงศักยภาพแบงค์พันหน่อยแบงค์พันหน่อย คือคอนครั้งแรกอ่ะเราทำเป็นพวงมาลัย รอบสองก็คือเดือนที่แล้วอันนั้นทำพวงมาลัยไม่ทันก็เลยใส่ซอง รอบเมื่อคืนหาซองไม่ทัน
เออ
ก็เลยเป็นม้วน
แต่ก็ว่าคุณแม่เห็นไหมคะเขามีการเปย์ด้วยนิดนึง
เออเมื่อวานเห็นไหม
อ๋อ
เออเห็นไหมเห็นไหมเออ
เออเงินเป็นม้วนเลยแม่
มาเอาเงินในลิ้นชักกระเป๋า
เงินผมครับเงินผม
ก็เงินที่ขาดขาดนะ
เงิน เออ
เป็นป่าไง
คือไม่ใช่อะไร ไม่ได้แล้วก็ให้เป็นกำลังใจให้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเวลาให้อะไรอย่างเงี้ยก็แบบอยากจะให้อะไรที่แบบเขาเก็บไว้ใช้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีให้ดอกไม้อย่างเงี้ยบางผู้หญิงบางคนชอบดอกไม้แต่ว่าบางทีผมรู้สึกว่าให้แล้ว
แสดงว่าเฟย์ชอบแบงค์
บางที ไม่ได้แต่ว่าแบบคือให้แล้วบางทีเรารู้สึกว่ามันเก็บได้ไม่นานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันแบบมันก็เหี่ยวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นม้วนก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ยม้วนก็แบบดึงแล้วแบบดีเหมือนกัน
ใครเป็นคนทำพี่บอยนั่งทำเองหมดเลยจริงโอ้โห
ผมทำเองผมก็นั่งแม็กเอง ก็คำนวณเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะเป็นมีแต่แบงค์500รอบนี้เราก็ต้องแบบแสดงศักยภาพแบงค์พันหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบงค์พันแล้วแบบยาวๆก็เอ้ยลองทอนเป็นแบบย่อยๆสิ
จะได้ยาวๆหน่อย
แสดงว่าต้องมีการเตรียมการไปแลกแบงค์เตรียมไว้ก่อน
ไปแลกแบงค์ไปแลกแบงค์อะไรอย่างเงี้ย
รอบนี้กับรอบที่แล้วอันไหนเยอะกว่ากัน
เท่ากันเท่ากันความจริงเท่ากันเท่ากันครับผมคือความจริงแล้วอะเฟย์อะเอาผมพูดจริงๆเลยเฟย์เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรกับว่าเป็นเงินเลยหรอกแต่ว่าเราไปเราก็แค่รู้สึกว่าไปเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็มีอะไรที่แบบไปเป็นกำลังใจให้เขาแค่นั้นเองครับ ครั้งต่อไปผมก็ต้องคิดแล้วว่า ผมจะ ทำรูปแบบใดดี
โอเคนะโอเคแบบเดิม
เขาจะมีกี่คน
แต่ว่าก็อย่ามีคอนบ่อยๆก็จะดี
นะฮะว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้เป็นไงบ้างฮะ
ว่าที่
ก็น่ารักนะ
ว่าที่ เออ จริงๆอยากให้เฮียแต่งเร็วๆนะแม่
คือตอนแรกกดดันให้มีแฟนมีแฟนแล้วกดดันให้แต่งงาน
ไม่ได้กดดัน มีแฟนก็ดีแล้ว
ความจริงก็คือเรื่องอยากอุ้มหลานเขาก็อยากอยู่นานแล้วเอาจริงๆรู้อันนี้รู้
หรือว่าเขามา
ไม่ความสุขอีกอย่างหนึ่งอ่ะคืออยากมีหลานเลี้ยงอันนี้นี่
เออ
คือทุกวันนี้ก็สุขใจทุกวัน
ข่าว
อยู่แล้ว
เออ
แต่
จะดีกว่านี้จะดี
ได้ดีกว่านี้
ใช่
ถ้ามีโอกาสได้เลี้ยงหลานเล็กๆนะแม่
ถ้ามีอะไรได้เราได้โอ๋เอ๋
แต่ว่าไม่กดดัน
ไม่กดดั
ไม่กดดันเลย
น
แต่เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ มันต้องเขาก็ต้องพร้อมทั้งสองคนอ่ะใช่ไหมจะถามบอยคนเดียวก็ไม่ได้